ไซค์คันนี้อีกแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอา ลายตัดเลย ตัด
อะไรตัด
ตัดเลย
ไม่ตัดว่ะ
รอบรอบมันลากได้อีกไง รอบมันลากได้อีกเหลือๆเลย
พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วประทับใจแล้วประทับใจแล้ว
โอเคเป็นไงบ้างลูกค้าหลังจูน
ดีมากครับดีกว่าของมาก มันมันพุ่งครับพี่
อ่าฮะ
พุ่งมันพุ่งแล้วได้ใจผมด้วย
ได้ใจด้วยเหรอ
อ่าอย่างนี้ด้วยได้ใจดีกว่า
ของเดิมเป็นยังไงก่อนมาจูนอ้าว
ของของเดิมมันอืดอะพี่แล้วก็คันเร่งมันเหยียบให้มิดถึงจะพุ่งอย่างเงี้ยถึงจะออกอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ดีเลยตึงเลย
ครับ
ถูกใจนะ
ครับประทับใจลูกค้าครับตอนนี้
เรา ได้ครับโอเค
เดี๋ยวกลับรถแล้ว
ขับรถเลยเดี๋ยวส่งงานได้ขอบคุณนะครับที่ให้บริการ
ครับครับ
โอเคสนใจทักได้นะครับเบนซินดีเซลรับเกือบทุกรุ่น สวัสดีครับ